สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่หน่วย คืนวันผันเปลี่ยน วันนี้นะคะเราเรียนกันเรื่องประโยชน์ของกลางวันกลางคืน แต่ก่อนที่เด็กๆนะคะ จะไปเรียนรู้เรื่องประโยชน์ของกลางวันกลางคืนนะคะ วันนี้คุณครูพี่เมย์มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่ากลางวันกลางคืน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปรับชมกันเลยค่ะ
ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนกลางวัน สนุกสุขสันต์ฉันไปโรงเรียน เธอกับฉันจะได้อ่านเขียน เราเรียนหนังสือในตอนกลางวัน ตกกลางคืนมีเพียงดวงจันทร์ เธอและฉันจะได้เข้านอน ปิดไฟแล้วอย่าลืมใส่กลอน สวดมนต์ขอพรนอนหลับฝันดี ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนกลางวัน สนุกสุขสันต์ฉันไปโรงเรียน เธอกับฉันจะได้อ่านเขียน เราเรียนหนังสือในตอนกลางวัน ตกกลางคืนมีเพียงดวงจันทร์ เธอและฉันจะได้เข้านอน ปิดไฟแล้วอย่าลืมใส่กลอน สวดมนต์ขอพรนอนหลับฝันดี
ประโยชน์ของกลางวันและกลางคืน กลางวันจะมีดวงอาทิตย์คอยให้แสงสว่างตั้งแต่ หกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ดวงอาทิตย์จะทำหน้าที่ในการให้แสงสว่าง ทำให้เรานะคะมองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจนนั่นเองนะคะ ความร้อนจากดวงอาทิตย์จะทำให้โลกนะคะอบอุ่น ทำให้ผ้าแห้งเร็ว สามารถถนอมอาหารต่างๆได้ดีด้วยดวงอาทิตย์สามารถสร้างประโยชน์ในการผลิตกระแสไฟฟ้าที่ใช้ในครัวเรือนนั่นเองนะคะ มนุษย์ สัตว์ แล้วก็ต้นไม้นะคะ ต้องการแสงอาทิตย์ในการดำรงชีวิต พืชนะคะ ต้องการแสงอาทิตย์เพื่อที่จะสังเคราะห์แสงนั่นเองนะคะ เด็กๆ ประโยชน์ของกลางคืน ดวงอาทิตย์จะลับขอบฟ้า เราจะมองเห็นดวงจันทร์และดวงดาวแทน อุณหภูมิจะลดลงอากาศนะคะ ก็จะหนาวเย็นลงนั่นเองนะคะ เนื่องจากไม่มีความอบอุ่นจากดวงอาทิตย์ กลางคืนนะคะ ก็จะมืดเหมาะสำหรับการนอนหลับพักผ่อนนะคะ มนุษย์และสัตว์บางชนิดนะคะ ก็จะใช้เวลาในช่วงกลางคืนเนี่ย ในการนอนหลับพักผ่อนเพื่อที่จะได้กลางวันนะคะ ก็จะดำรงชีวิตนั่นเองนะคะ เด็กๆทราบกันไหมคะว่ากลางคืนและกลางวันเนี่ยจะหมุนเวียนกันทุกๆ สิบสอง ชั่วโมง ก็จะเท่ากับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในหนึ่งวันนั่นเองนะคะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องประโยชน์ของกลางวันและกลางคืนกันไปแล้วนะคะ กลางวันนะคะก็จะมีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ ส่วนกลางคืนนะคะก็จะมีแสงสว่างจากดวงดาวและดวงจันทร์นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูพี่เมย์ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย